สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออภิเชษฐ์ครับ
ค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่หรือศึกษาอยู่
อ่าทำงานครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าความรู้สึกหรือความประทับใจที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อก็รู้สึกรู้สึกดีใจนะที่ได้มาเรียนที่นี่เพราะก็หาที่เรียนหลายที่แต่ว่าก็มาเจอที่นี่แล้วใกล้บ้านด้วยก็พักอยู่แถวสาทรแล้วก็เห็นแบบมีหนังสือมาขายแล้วเปิดดูแล้วอ่านง่ายนะฮะก็เลยสนใจมาเรียนอืม
ค่ะ คุณอภิเชษฐ์เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อเคยเรียนในมหาลัยครับแต่ว่าเป็นคนญี่ปุ่นสอนแต่ว่าเขาก็จะสอนแบบสไตล์คนญี่ปุ่นก็คือจะอธิบายไม่ลึกบางทีเราต้องอ่านเองมาก่อนแล้วค่อยมาเรียนกับเขาถึงจะรู้เรื่องแต่พอมาเรียนที่นี่แล้วแบบเอาเป็นอาจารย์คนไทยซึ่งมีประสบการณ์สอนที่ญี่ปุ่นเอ้ยประสบการณ์เรียนที่ญี่ปุ่นมาหลายปีก็อธิบายสไตล์คนไทยก็เข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าเวลาเรียน N สอง อย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างยากแล้วถ้าเรียนกับคนญี่ปุ่นอ่ะมันจะเข้าใจยากเพราะว่า คนญี่ปุ่นบางทีเขาก็แกรมมาไม่แข็งแรงก็อธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องบางที
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเป็นกันเองครับก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสก็มีเฮฮาพูดเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับตลก
ค่ะ แล้วสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ๋ออยากจะขอบคุณอาจารย์ที่เอ่อบอกเทคนิคเกี่ยวกับการเดาข้อสอบตัวไหนที่มันยากๆแล้วก็เรื่องคันจิอย่างเงี้ยครับวิธีดูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ